นี่เป็นสคริปต์ภาษาไทย ไทย สำหรับคลิป YouTube ยาวประมาณ 1,000 คำสำหรับช่อง Car World รีวิว TOP 10 SUV ใหม่ที่กำลังจะเปิดตัวในอีก 5 เดือนข้างหน้า 2025 โดยจะเน้นทั้งด้านภายนอก Exterior ภายใน Interior สมรรถนะ Performance และราคา Price ถ้าคุณต้องการปรับแต่ง เพิ่มสไตล์เป็นทางการ เป็นกันเอง บอกมาได้เลยครับ สวัสดีครับเพื่อนเพื่อนยินดีต้อนรับสู่ช่อง Car World วันนี้เราจะมาพูดถึง 10 อันดับ SUV รุ่นใหม่ในปี 2025 ที่กำลังจะเปิดตัวในอีก 5 เดือนข้างหน้าที่สายรถยนต์ห้ามพลาดเด็ดขาด ใครกำลังมองหา SUV ใหม่ ทั้งไฟฟ้าไฮบริดหรือเครื่องยนต์แบบเดิม มาดูกันว่ามีอะไรน่าสนใจบ้างแล้วแต่ละรุ่นเหมาะกับใคร ก่อนอื่นต้องบอกก่อนนะว่าข้อมูลบางส่วนเป็นการคาดการณ์จากข่าวลือและแหล่งสื่อ เนื่องจากบางรุ่นยังไม่เปิดตัวอย่างเป็นทางการ หรือเปิดตัวในตลาดต่างประเทศก่อน ดังนั้นอาจมีการเปลี่ยนแปลงในสเปคจริงเมื่อมาถึงไทย 1. Zeekr 7X ภายนอก เป็น SUV ไฟฟ้าขนาดกลางใหญ่ Mid-size ดีไซน์โมเดิร์นล้ำสมัยไฟหน้าสู่ไฟหลังแบบ light bar ให้ feeling เทคโนโลยีสูง ภายในกว้างนั่งสบายมีเบาะปรับไฟฟ้าทั้งด้านหน้าและหลัง ระบบความบันเทิงและจอแสดงผลออกแบบเพื่อครอบครัว สมรรถนะ มีหลายรุ่นย่อย รุ่น RWD ระยะทางไกล รุ่น AWD ประสิทธิภาพสูง ขับเคลื่อนด้วยมอเตอร์ไฟฟ้าให้แรงบิดจัดจ้าน ราคา ในไทยราคา Zeekr 7X อยู่ที่ประมาณ 1,399,000 ถึง 1,799,000 บาทสำหรับรุ่นที่เปิดตัวแล้วในไทย จุดเด่น เป็น SUV ครอบครัวไฟฟ้าที่หรูหราและทรงพลัง เหมาะกับคนที่อยากเริ่มเข้าสู่โลก EV แต่ต้องการความสะดวกสบายและความสปอร์ต 2. All New MG HS Generation 2 ภายนอก มาพร้อมดีไซน์ใหม่ดูโฉบเฉี่ยวและทันสมัยมากขึ้นเบาะหลังดูบึกบึนและเส้นสายลำตัวเด่น ภายใน นั่งสบายพื้นที่ภายในกว้างฟังก์ชัน PHEV Plug-in Hybrid ทำให้มีทั้งหมดไฟฟ้าและเครื่องยนต์แบบดั้งเดิม สมรรถนะสำหรับรุ่น PHEV ใช้มอเตอร์ไฟฟ้าควบคู่กับเครื่องยนต์ ให้แรงบิดดีและขับในเมืองได้ประหยัด ราคา แหล่งข่าวไทยคาดว่า MG HS รุ่นใหม่นี้อาจเปิดตัวต้นปี 2025 จุดเด่น เหมาะกับคนที่ต้องการ SUV ขนาดกลางใหญ่ใช้ทั้งในเมืองและเดินทางไกลโดยไม่อยากพึ่ง EV แบบไฟฟ้าล้วน 3. Mitsubishi XFORCE HEV ภายนอก เป็น SUV Hybrid ดีไซน์ลุยดูแข็งแรงแต่ยังทันสมัยกระจังหน้าออกแบบให้ดูสปอร์ต ภายใน ใช้วัสดุคุณภาพเบาะหลังออกแบบให้รองรับการนั่งหลายคน ระบบความบันเทิงและระบบช่วยขับขี่ครบครัน สมรรถนะ ใช้เครื่องยนต์บวกมอเตอร์ไฟฟ้า HEV ทำให้ประหยัดเชื้อเพลิงมาก ในไทยอัตราสิ้นเปลืองเฉลี่ยราว 24.4 กิโลเมตร ลิตร ราคา เริ่มต้นที่ประมาณ 899,000 บาทสำหรับรุ่น HEV ของ Mitsubishi XFORCE จุดเด่น เป็นตัวเลือกที่น่าสนใจมากสำหรับคนที่อยากได้ SUV Hybrid ที่ประหยัดน้ำมันแต่ไม่ต้องพึ่งพาแบตเตอรี่ EV ใหญ่ 4. Geely Galaxy M9 ภายนอก SUV ขนาดใหญ่ หรู ดีไซน์พรีเมียม มีแถบไฟด้านหน้าและด้านหลังแบบ light bar โครเมียมหรู ภายใน มีจอแสดงผลขนาดใหญ่แบบรวม ประมาณ 30 นิ้ว บวก ambient light บวกช่องชาร์จโทรศัพท์บวกตู้เย็นขนาดเล็ก ประมาณ 9.1 ลิตร ให้ความรู้สึกเหมือนห้องโดยสารหรู สมรรถนะ ใช้ระบบ Plug-in Hybrid PHEV แบบ AI Hybrid 2.0 ของ Geely มีกำลังสูงมากรุ่นบนสุดอาจมีมอเตอร์หลายตัวบวก AI Agent ในรถ ราคา เมื่อเปิดจองล่วงหน้าประมาณ 27,040 ดอลลาร์ ก่อนภาษีส่งออกในตลาดจีน จุดเด่น SUV หรูแบบ 3 แถว หรือขนาดใหญ่ สำหรับคนที่ชอบเทคโนโลยีล้ำๆและการเดินทางแบบครอบครัวใหญ่ 5. Lynk & Company 900 ภายนอก เป็น SUV ขนาดใหญ่มาก Full Size ดีไซน์หรูหราแบบ crossover พร้อมหลังคาและสัดส่วนใหญ่ ภายใน มีที่นั่ง 6 ที่ 3 แถวหรือแถวกลางแบบกว้าง ใช้ชิป NVIDIA Thor สำหรับฟังก์ชันล้ำเช่น AI Agent ระบบสารสนเทศภายใน พื้นที่ภายในกว้างมาก สมรรถนะ ระบบขับเคลื่อนแบบ Plug-in Hybrid PHEV มีมอเตอร์หลายตัว Dual Motor หรือ Triple Motor ให้แรงขับสูงและประหยัดพลังงานระยะทางไฟฟ้าได้ดี ราคา ยังไม่มีการยืนยันราคาไทยแต่เป็นรุ่นหรูมากอาจอยู่ในระดับสูง จุดเด่น เหมาะกับคนที่ต้องการ SUV ใหญ่หรูมีเทคโนโลยี AI และความสะดวกสบายระดับพรีเมียม 6. IMLS 9 ภายนอก เป็น SUV ใหญ่ Full Size ดีไซน์ไฟฟ้า hardcore แต่มีความหรูหราแผงตัวถังดูล้ำและทันสมัย ภายใน ห้องโดยสารดีไซน์หรูใช้วัสดุคุณภาพสูงมีระบบ Range Extended เครื่องยนต์เป็นเครื่องเกิดไฟ บวกแบตเตอรี่ ทำให้สามารถเดินทางไกลได้มากขึ้น สมรรถนะ ใช้เครื่องยนต์ 1.5 ลิตรเป็นตัวสร้างไฟ Generator ควบคู่กับมอเตอร์ไฟฟ้ามีระยะทางขับด้วยไฟล้วน CLTC ประมาณ 402 กิโลเมตร ในโหมดไฟฟ้า ราคา ยังไม่ระบุราคาในไทยแน่ชัดแต่คาดว่าจะเป็น SUV หรือไฟฟ้าแบบไกลเดินทาง จุดเด่น เหมาะกับคนที่อยากได้ SUV EV ระยะทางไกลแต่ไม่มั่นใจเรื่องชาร์จบ่อย ใช้เครื่องยนต์ช่วยสร้างไฟได้ 7. Jetour Songmeng G700 ภายนอก SUV ขนาดใหญ่มาก Body on Frame สไตล์ลุยพรีเมียมมีเส้นสายแข็งแกร่งและความสูงค่อนข้างมาก ภายใน พื้นที่ภายในกว้างมากรองรับครอบครัวหรือการเดินทางไกล เบาะนั่งอาจเป็นแบบ3แถวพร้อมวัสดุหรูและดีไซน์แข็งแรง สมรรถนะ เครื่องยนต์บวกระบบ Plug-in Hybrid PHEV ของ Jetour ให้กำลังแรงและระยะเดินทางไกลโดยใช้มอเตอร์ไฟฟ้าร่วมกับเครื่องยนต์เบนซิน ราคา ยังไม่มีราคาไทยที่ชัดเจน เป็นรุ่นเปิดตัวในต่างประเทศก่อน จุดเด่น เหมาะกับคนที่ต้องการ SUV ใหญ่แบบออฟโรดหรู ครอบครัวใหญ่ การผจญภัย การเดินทางไกล 8. Tata Harrier EV ภายนอก ถูกออกแบบในสไตล์ SUV Mid-Size Modern ดูทันสมัยและทรงพลัง ภายใน คาดว่าจะมีวัสดุคุณภาพสูงระบบมัลติมีเดียทันสมัยและโหมดการขับขี่หลายแบบ Terrain Mode เพื่อรองรับพื้นผิวต่างๆ สมรรถนะ ใช้สถาปัตยกรรม EV ของ Tata Active F Gen 2 คาดว่าจะมอเตอร์คู่ AWD และระยะทางประมาณ 500 กิโลเมตร ตามข่าว ราคา ยังไม่ยืนยันในไทย ข้อมูลมาจากแผนเปิดตัวในประเทศอื่น เช่นอินเดีย จุดเด่น เหมาะกับคนที่ต้องการ EV แบบ SUV ที่ใช้งานจริง วิ่งในเมืองวิ่งข้ามเมือง กับ Feeling SUV ที่แข็งแรง 9. Nissan Premium e-Power SUV ภายนอก นิสสันเตรียมเปิด SUV พรีเมียมที่ใช้เทคโนโลยี e-Power บวก ECORCEAWD ซึ่งให้ความสปอร์ตและทรงพลังดูหรูหราแต่ทันสมัย ภายใน น่าจะมีเบาะหนังระบบช่วยขับขี่ AWD แบบไฟฟ้าและ Interface เทคโนโลยีใหม่ที่ให้ประสบการณ์การขับที่ลื่นไหล สมรรถนะ ระบบ e-Power ใช้เครื่องยนต์เป็นเครื่องกำเนิดไฟฟ้า บวกมอเตอร์ไฟฟ้าทำให้การขับเงียบและแรงบิดดีมาก เมื่อรวมกับระบบ ECORCEAWD จะให้การยึดเกาะดีในทุกสภาพถนน ราคา ยังไม่มีตัวเลขแน่นอนแต่เป็นพรีเมียม SUV ดังนั้นอาจราคาอยู่ในระดับกลางสูง จุดเด่น เหมาะกับคนที่อยากได้ SUV ไฟฟ้า หรือไฮบริดไฟฟ้า ที่ให้ประสบการณ์ขับพรีเมียมบวกสมรรถนะ AWD 10. รุ่นคาดการณ์เพิ่มเติม นอกจากรุ่นที่กล่าวมาแล้วบางสื่อยังพูดถึง SUV รุ่นอื่น ๆ ที่น่าจับตาในปี 2025-2026 เช่น SUV EV ขนาดเล็กหรือกลางอีกหลายแบรนด์กำลังวางแผนเปิดตัวในอนาคตอันใกล้ จุดที่ควรจับตาคือเทคโนโลยีไฟฟ้า ระบบไฮบริด และการออกแบบใหม่ที่ประหยัดพลังงานมากขึ้น สรุป Conclusion ทั้ง 10 รุ่นนี้แสดงให้เห็นแนวโน้มชัดเจนว่า SUV รุ่นใหม่ในปี 2025 จะเต็มไปด้วยเทคโนโลยี EV Hybrid ไม่ใช่แค่ SUV เครื่องยนต์เดิม ถ้าคุณมองหาความหรูบวกเทคโนโลยี รุ่นอย่าง Geely Galaxy M9 Lynk & Company 900 IML S9 คือทางเลือกที่น่าสนใจ ถ้าคุณเน้นประหยัดเชื้อเพลิงบวกการใช้งานจริง Mitsubishi XFORCE HEV หรือตัวเครื่องยนต์ไฟฟ้าของ Nissan อาจเหมาะกับคุณ ถ้าคุณอยากเข้าสู่ EV แบบ SUV โดยยังไม่พร้อมกับแบตใหญ่ Zeekr 7X หรือ Tata Harrier EV เป็นตัวเลือกที่สมเหตุสมผล เพื่อนๆ ถ้าใครชอบสไตล์ไหนที่สุด บอกมาในคอมเมนต์เลยว่าคุณอยากให้เราทำรีวิวเจาะลึกรุ่นไหนก่อน หากต้องการให้เราทำบทวิเคราะห์เปรียบเทียบ TOP 3 SUV ที่คุ้มสุดปี 2025 แบบเจาะจงตลาดไทยผมยินดีทำให้ครับ กดไลค์บวกกดติดตามช่อง Car World เพื่อไม่พลาดวิดีโอดีๆแบบนี้และอย่าลืมแชร์ให้เพื่อนที่รักรถด้วยนะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ